จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับมอบกรมธรรม์ประกันภัยรถรางล้อยางจากบริษัทวิริยะประกันภัย เพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการนำเที่ยวศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาครับ นายวีรชัย นาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในการรับมอบกรมธรรม์ประกันภัยพรบรถรางล้อยางนะครับนำเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน 14 คันจากบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน โดยมีผู้เกี่ยวข้องร่วมเป็นสักขีพยานครับที่ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกคนที่ได้ใช้บริการรถรางล้อยางนำเที่ยว เกิดความอุ่นใจและรู้สึกปลอดภัยในการเดินทางท่องเที่ยวกับศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยามากขึ้น ทั้งนี้บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน ได้ให้การสนับสนุนการจัดทำพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถประเภทรถรางล้อยางจำนวน 14 คัน ให้กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยส่งมอบกรมธรรม์ผู้ประสบภัยจากรถพรบจำนวน 14 ฉบับ รวมเป็นเงิน 11,592 บาท 52 สตางค์ได้รับความคุ้มครองตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2565 ถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 ซึ่งมีวงเงินความคุ้มครองอยู่ที่ 500,000 บาทต่อคนต่อครั้ง สูงสุด 10 ล้านบาทต่อคันครับ